ว้าวชาบูเมนูวันหยุดวัตถุดิบเขาดี ราคาเข้าถึงได้กิโลละ139ช่างหนึ่งไปเหมามาแล้ว ร้านคุณหมูยิ้มสุราษฎร์ธานีอยู่ตรงข้ามโรงเรียนแตงอ่อนเทศบาล1สุราษฎร์ธานีเก่าไง
สังเกต
ว่ามีทั้งหมูเล็กหมูใหญ่หมึกเล็กหมึกใหญ่หมึกกรอบอร่อยน่ากินมากๆ3 ชั้น3 ชั้นมีหมดแล้วแต่คุณจะเลือกเหมาๆไปเลยหยิบแค่ไหนเขาก็ขายงานนี้มีผักขายด้วยนะมีแครอทมีฟักทองด้วยส่วนผักเขาก็มีขายนะแพ็คมาเรียบร้อยผักกาดขาวต้นหอมผักชีขึ้นช่ายจัดไปและแถมยังมีแครอทฟักทองแล้วก็ข้าวโพดด้วย ผักบุ้งอีกต่างหากสำเร็จรูปแพ็คละ30 บาทวุ้นเส้นถุงเล็ก8 บาทถุงใหญ่16 บาทใหญ่มากเต้าหู้ไข่นะอันละ8
ส่วน
บาทเองนะน้ำซุปทำร้านที่แถมมานั้นค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวหอมพริกไทยหอมกรุ่นมากๆทั้งหนึ่งจะไม่ไหวแล้วท้องร้องจอกๆเลยทีเดียวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องชิมน้ำซุปแล้วเลยฮึบฮึบฮึบอดทนอีกนิดนะช่างหนึ่งใกล้จะเสร็จแล้ว
โห
มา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 จะไม่ทนอีกต่อไปโอ้โหโอ้โหน้ำซุปดีจริงๆว้าวงำงำงำไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอร่อยจริงๆอร่อยจริงสดมากๆเลยครับ เนี่ยราดน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้แบบแห้งๆนะครับกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยอร่อยอย่างแรงลอยทั้งเพเลยพี่น้องเอองำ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 ดูนี่ชิ้นๆโตๆเลยโอ้โห ดูสิดูสิดูสิเนี่ย สามชั้นครับดูชิ้นหน้าเกือบเข้าหน้าช่างหนึ่งเลยโอ้โหงำอร่อยจริงๆโอ้สุดๆครับพี่น้องเออ
เพื่อนๆสนใจหม้อสุกี้หรือหม้อชาบูนะครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย
ช่างหนึ่งใช้อยู่ใช้ดี